เสร็จแล้วครับผม โอ้โหเลซี่สั้นฉาดสวยหอมอย่างแรงพี่น้องก็เลยจ่อเลย คิดดูว่าข้ามน้ำข้ามทะเลมาตั้งห้าพันไมล์ มาจากหาดใหญ่ เละ อือหือยอ หอมอือ
Really?
อืม อือหือ ที่ไหนมีข้าวเหนียว อร่อยมาก อืมอือหือ สวัสดีครับผมครัวนุ่มใต้ประเทศสวีเดนซึ่งเป็นเด็กชาวพังงาอ่าวันนี้เรามาทำไก่ทอดหาดใหญ่ใช่ไหมไก่ทอดหาดใหญ่
ไก่ทอดไข่ใจ ไก่ทอดไข่
อ่าวันนี้เรามาทำไก่ทอดหาดใหญ่กับลูกสาวลินดาไก่ทอด หาดใหญ่ไก่ทอดหาดใหญ่นะครับผมเราไม่ว่าอยู่ที่ไหนเราก็สามารถทำได้แล้วนะเราไม่ต้องไปถึงหาดใหญ่นะครับผม อ่ะไก่วันนี้ผมมาใช้ส่วนหนองกะปิไก่นะครับผมอ่ะไก่หนึ่งหนึ่งกิโลนะครับผมแล้วตามด้วยซองนี่คือพ่องไก่ทอดหาดใหญ่นะครับผมอ่าในในในซองนี้นะครับผมใช้ไก่ได้ประมาณหนึ่งกิโลนะครับผมแล้วก็มีน้ำน้ำเปล่ามาผสมกันแล้วก็มักไว้สี่ชั่วโมงนะครับผมอ่าพ่องมักไก่ทอดหาดใหญ่พี่น้องเออน้ำมิลลิกรัมนะครับผมแล้วก็ใครจะใส่หัวเทียมก็แล้วแต่ความชอบไม่ใส่ก็ได้เพราะว่าในซองนี้มันร่อยหมดแล้วครับผมอยู่ในซองนี้หมดแล้วไม่ต้องทำเลยแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาผสมผสมกันนะเดี๋ยวให้ลูกๆช่วยวันนี้เรามาทำไก่ทอดกันลูกๆน้องดินดาโซฟิยาอันตอนนะครับลูกสาวนะครับผม ลินดาช่วยกันสามคนช่วยกันเลยอ่า อย่าในในพงนี้ห้อมมาพี่น้องอย่า อือหือห้อมสมุนไพรห้อมสมุนไพร
หอมสมุนไพร
ในซองนี้ครับมีสมุนไพรมากมายแล้วก็ตามด้วยน้ำนะครับผม อ่า แล้วเราก็คนนะเอาคนเอาคนเข้าไป คนพ่องนี้ให้ข้าวกันในน้ำแล้วก็เดี๋ยวเราก็ใส่ไก่เข้าไปนะครับมักเอาไว้สี่ชั่วโมงพี่น้องนี่ก็น้องโซฟิยาลินดาแม่ได้ช่วยๆกันได้เข้าได้รักกันได้ทำกิจกรรมไม่ไม่เครียดนะได้มีกิจกรรมเล่นกันในบ้านทำกับข้าวกันได้มีความรู้ใส่ไปเลยอ่า อืมเอาทีลินลินดาแม่ เอาเอาโซฟิยาเอาลินดา ช่วยกัน มีน้ำจิ้มด้วยนะมีน้ำจิ้มแล้วก็มีหัวหอมครับหัวหอมหัวหอมเจียวนะหอมเจียวเอาโอเคส้มใส่แล้วทีนี้ใส่ไก่เข้าไปเอาเอาช่วยกันใส่เข้าไปเอา หยิบไก่ใส่เข้าไป โซฟิยาหยิบไก่ใส่เข้าไปเลย ลินดาหยิบไก่ใส่ไปชิ้นนึง หยิบไป ใส่ไปเลยใส่ไปเลย อืมลุง อ่าใส่กันไปเลยนะครับผมอ่า อ่าทีนี้เราก็คนคนนะครับหรือว่าใช้มือย่ำก็ได้นะอ่าถึงผมขี้การใช้มือย่ำผมใช้คนแบบนี้ก็ได้นะครับผม ง่ายๆไก่ทอดหาดใหญ่ครับผมไม่ต้องไปถึงหาดใหญ่มีน้อง อยู่สวีเดนหรือว่าอยู่ในในอยู่ในโรนี่ทำได้อย่างเป๊ะเลยนะครับผมนี่เรามักแบบทำแบบนี้ให้เป็นพอพิธีก่อนนะครับผมมักแบบนี้สี่ชั่วโมงนะครับผมเร็วเราครบสี่ชั่วโมงเรามาทอดกันเลยนะครับผมเต้นเต้นอันนี้ครบสี่ชั่วโมงแล้วไวเหมือนก่อฮกเลยครับผม <laughs> อันนี้เรามักเอาไว้แล้วนะครับผมเราได้ทำไปเลยนี่เรามักเรียบร้อยแล้วนะอ่ามักไปแบบนี้เลยสี่ชั่วโมงครบแล้วทีนี้นะครับผมเราจะนำมาทอดนะครับผมเราก็ใช้ตัวทอดของนี้ของเรานะ อ่านี่ครับผม เราเปิดไฟก่อนแล้วเราทอดนะครับผมเดี๋ยวเรามาทอดให้เร็วว่าเป็นปลื้มพี่น้องไอ้จ่าร้อยพี่น้องไก่ไก่ทอดหาดใหญ่ซะยะไก่ทอดหาดใหญ่
ไก่จดให้เย้
ไก่จดให้เย้
ไก่ทอดหาดใหญ่ โอเคแล้วครับผมทอดเลยรอนน้ำมันร้อนก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวให้ลูกชายทอดนะครับผมไก่ทอดหาดใหญ่นะครับผมนัดดินนะครับผมอ่า นะครับนี่มีการบอกด้วยนะครับวิธีการมักวิธีการทำนะครับผมใครที่สนใจซื้อเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ในเพจนะครับผมอ่าแล้วก็หาซื้อได้ทาง ช้อปปิ้งอ่าลาซาด้านะครับผมแล้วก็ช่องทางเพจเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้หน้าเพจนะครับผมมีน้ำจิ้มด้วยพี่น้องเลยยอ โอเคครับน้ำมันร้อนแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะการทอดก็ผมไม่ใช้กระทะผมใช้เป็นทีทอดแบบนี้เลยนะครับผมอ่าถ้าใครมีก็สามารถทำแบบนี้ได้ทีนี้เราก็ใส่ไก่เข้าไปเลยครับผมพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวแป๊บเดียว <laughs> อ่าเอาต้องช่วยป้าป้าเอารู้เอาช่วยเร็ว ช่วยกันไปช่วยกันไป โอ้ เอาช่วยเลย ลูกสาวไปแต่งหน้าอยู่ครับผมเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเขาว่าเขาอยากช่วยอยากช่วยเหมือนหน้ากรองป้าป้าใช่ไหม ผมพยายามพยายามให้มีลูกๆมีกิจกรรมเขาได้ไม่เครียดไม่เลยนะครับผม เราทอดทางนี้ก่อนทีนี้เราก็ปิดนะครับผม รอให้มันสุกนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่า ไก่ทอดหาดใหญ่มันตีร้อยส้มชื่นไม้เดี๋ยวให้เราให้ลูกชายของเรากินใช่ไหมอาตอนร้อยไม่ร้อย ใช่เหรอร้อยยาง
Rain
ร้อยยาง
Rain
ร้อยยาง
Rain
อ่านะครับผม
Rain.
ลูกชายนี่ชอบมาทำกับข้าวนะซึ่งลูกสาวนี่ชอบทำขนมแบบช็อกโกแลตในแบบนี้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราจะโรไก่สุกก่อนนะครับผม โอ้โห หอม Good.
โอ้ เสร็จเลยนะครับนี่ก็สุกเรียบร้อยแล้วเอ้ยยกขึ้นเลย โอ้โหเลซี่สั้นฉาดสวยหอมอย่างแรงพี่น้องก็เลยจ่อเลยอือหือซอกน้ำมันก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็ทอดต่อไปทอดน้ำมันเลยในหนึ่งโลนะครับผม เสร็จแล้วครับผมทีนี้เราก็เสิร์ฟด้วยนะครับผมน้ำจิ้มนะครับผมโอ้ยมีน้ำจิ้มด้วยครับผมเด้ทุกยศเลยนั่นโอ้ย ใครที่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้น้ำจิ้มนะครับผมเลยจ่ออู้
Yeah, boy.
สุดยอดเลยว่าร้อยไม่ร้อยเดี๋ยวลองชิมกันมีหอมเจียวด้วยครับผมอ่า มีหอมเจียวด้วยนะครับผมโรยหอมเจียวกรอบหน่อยๆกรอบจริงกรอบเท็จเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ากรอบไม่กรอบพี่น้องเออเห็นเจ้าของเบนก็ว่ากรอบร้อยได้เร่งออกนะเราก็ต้องลงเล่ โรยไปหน่อยๆหอมเจียว นะ อืมวันนี้ไม่มีข้าวเหนียวนะครับผม สีสันน่าทานนัก เสร็จแล้วครับผมไก่ทอดเอาลินดาบอยลินดาวินหอถอดเป็น สัวเอาสฟียา โอ้ยอันตอน อือหือไอ้วัม สุดยอดเลยพี่น้องไก่ทอดหาดใหญ่พี่น้องเออเลย ชิมข้องกระเทียมก่อนนะครับผมกระเทียมหวานร้อนไม่ร้อนไอ้หอมหอม ไอ้วัมมะโทชิติชิมก่อน อืม อืม อืมกรอบ
อืม
อืม
Nice.
โอ้ย ลูกชายชอบกันหอมเจียวมากครับผม
Yeah, boy.
คิดดูว่ากรอบไม่กรอบมาถึงสวีเดน กรอบไม่กรอบครับมาจากเมืองมาจากหาดใหญ่ครับผม อืมเอาเลยคิดดูว่าข้ามน้ำข้ามทะเลมาตั้งห้าพันไมล์ มาจากหาดใหญ่ หอมเจียวกรอบอย่างเร่งรั่วอย่างเร่ง เลเนื้อไก่กับพี่น้อง เละ อือหือยอ
อืม
หอมอือ
Really?
อืม อือหือ ที่ไหนมีข้าวเหนียว ร่อยมาก อืมอือหือ เดี๋ยวเราลองน้ำจิ้มเนี่ยครับ น้ำจิ้มของแกว่าเราไม่ร่อยไง ลองเด็กก่อนน้ำจิ้มแล้วเลยว่าโอ้เป็นปลื้อรสชาติเป็นปลื้อ น้ำจิ้ม
อืม
อืมมีความหวาน
อร่อยแรง
มีความเผ็ดนิดๆไม่เผ็ดหมาอืม มีความหอมของน้ำมะขามด้วย ร่อยหมาสูตรสูตรนี้ร่อยร่อยเลยถ้าเป็นภาษาฝั่งงาเขาเรียกน้ำโชนะถ้าเป็นภาษาเขาเนี่ยน้ำจิ้ม สุดยอดว่านปะเลยพี่น้อง สำหรับคนที่สนใจอยากจะซื้อผงผงหมักไก่ทอดหาดใหญ่นะครับผมสามารถหาซื้อกันได้ที่ช้อปปิ้ง Lazada นะครับผมหรือว่าเข้าไปในเพจนี้เลยนะครับผมเพจนี้เลยนะครับผมเป็นเพจของไก่ทอดหาดใหญ่เพจนี้นะครับไม่ใช่เพจอื่นนะดูดูด้วยนะครับเพจนี้เลยของไก่ทอดหาดใหญ่ของนัดดินนะครับผมเพจนี้เลยเข้าไปซื้อได้หรือว่า Shopee Lazada ทั่วประเทศไทยหาซื้อกันได้เลยนะครับผมสุดยอดเลยอย่าร้อยนัด นะมีน้ำจิ้มด้วยครับผมหนึ่งชุดยังไงก็ไปหาซื้อเข้าไปในเพจได้หรือไปซื้อที่ Shopee Lazada เลยได้เลยครับ รอยยาง
Ring.
รอยยาง รอยยาง
Ring.
อ่าโอเคนะครับวันนี้เรามาทอดไก่ทอดหาดใหญ่กันนะครับผมของกะหาดใหญ่ส่งมาให้ผมมาทดลองให้ว่าผมชอบอาหารเกว่าลูกสาวผมมาชอบไก่ทอดเกณฑ์ถักมาผมนะวันนี้ก็มานำเสนอไก่ทอดหาดใหญ่โดยที่เราไม่ต้องไปถึงหาดใหญ่โรคโควิดนี้นะครับผมไม่ต้องไปถึงหาดใหญ่ช่วงโควิดเราสามารถสั่งทางออนไลน์แล้วก็มาทำปรุงหมักเอาเองเลยกินได้ยกครัวโอเคเวนตา วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้สวัสดีแล้ว สวัสดีครับผมบ๊ายบาย ไก่ทอดหาดใหญ่ รอยยาง
Ring.
รอยยาง
Ring.
รอยยาง
Ring.